มา มื้อนี้ก็มาบอกบุญเพิ่นคือเก่าเหมือนเดิม บอกบุญของสอยดาว สอยดาวการกุศลก็เลย บุญฉลองอุโบสถ มาบอกบุญเพิ่น วัดนั่นวัดนี้ไป ครับผมหลวงพ่อ นี่มาฮอดวัดบ้านหนองลุมพุก ตำบลเดียวกันนะ ตำบลหนองเรือ วัดเพิ่นร่มรื่นดีอยู่ เพิ่นกำลัง เพิ่นสร้างวิหารใหม่ พู้นตัวพู้น สร้างวิหารใหม่ เป็นวัดครูบาอาจารย์เก่าล่ะ สมัยโบราณ มกุฏิเก่าหลังนี้ โบราณ กุฏิครูบาอาจารย์ หลวงพ่อ เรียกว่าดังเติบได้สมัยก่อนโบราณนะ 50-60 ปีขึ้นหลัง อากาศยังหนาวอยู่ เข้าฮ่มมาเลยหนาวโลด ออกแดดไค ไปบ้านโนนสว่างมาหั่น ปาดโธ่ หลวงพ่อ
โอ้ย
ปาด เพิ่นคือทานดีแท้หลวงพ่อนั่นแหม
โอ้ย
หลวงพ่อใหญ่เฮาแหม
ก็มาได้ไหน
ฮะ
ผู้หอมไปไหน ตายสิ
อยู่หั่นบ่
ผู้หอมแหม
เพิ่นสิตายแล้วปู่
ตายได้ยัง
บ่ฮู้จัก ผมบ่ฮู้จักเด้ สิบ่อยู่นำกันบ่ เฮ้อ ผมแต่ชื่อหอมผมยังบ่จักอยู่ <laughs> เว้าไปซื่อเด้
เจ้าก่อนเพิ่นมาวิ่งอยู่เด้
โอ้
พรรษาแล้ว
ปู่อย่าให้มันปลิวเด้อ ควร
โอ้ย ว่าเดี๋ยวมันเต็มรถหรอก
ในกระติกน้ำแน่
มาได้มื้อนี้
ฮะ โอ้ ภิกษุปาฏิโมกข์ โอ้ หนังสือปาฏิโมกข์ตัวนี้หลวงพ่อเพิ่นให้ ให้ไปอ่าน เออ พอดีไปแจกพระ หนังสือปาฏิโมกข์เอาไปแจกพระ ให้เพิ่นท่อง
ท่องปาฏิโมกข์
นี่ เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะไปแจกพระ
ไปกุฏิยายอยู่นี่มาโก ให้ว่าได้ หาเบิ่งแต่คาถาจน มีเลขอะไร
ออกมาข้านไหล
เออ
เอาลงดีๆแล้วก็ยัง
จ้าจะจัดพื้นที่
เดี๋ยวจัดไม่อยู่เดี๋ยวนาที่เดินกันขึ้นได้นี่เขาว่า เนี่ยเจ้าไปจัดได้ป่ะ
เอาหมอนขึ้นไปเทิร์นกันนะจ้า
เนี่ยเดินขึ้นเลย
เอาของซีก่อนก็ได้ดอกมันสิฟงก่อน
อันนั้นขาวอันนั้นจัดไปยังจ้า
พอส่วนจ้าให้มันได้หลายก่อนเดี๋ยวมันสิฟงออก
ไม่หลายคนพอด้วย
ตรงขาวอันเสียขาวไม่แย่บัดแล้วไปบวช
อืม
ว้าว
แล้วเห็นสูตรขาวหลาย
นี่ก็มัดไว้ชอบยัง เนี่ยบ่มัดเลย
หนาวเนี่ยหมาก็นอนตากแดด <laughs> มึงเมียก็นอนนักแท้ฮะ เอ้ย นอนตากแดดเลยมึง อืม
ผมหาเพิ่น
บ้านเฮาบ้าน หนองโนหนองโนเนาะ
บ้านน้องโน่ครับหมู่ที่เก้าครับครู
ครับผม โอ้บรรยากาศคือ ร่มรื่นนี่เนาะ
โอ้ยเขาว่ามันสิหนาวอีกแล้วบ่ครู
อ๋อ
อาจสิหนาวคักก็เก่าซั่นว่า
ครับ
โอ้ย บ่ไหวแล้วนี่ก็ผมมันหนาวเป็น
ร่มรื่น นี่ห่มไผ่ห่มไผ่ก็เฮ็ดให้ร่มรื่นขึ้นตัวนี่แหม ก่อไผ่นี่แหม หลวงปู่เฒ่าเพิ่นอยู่
พูดนั่งเอาแม่
มันยันกันมันแหย่กันนะแล้ว
เออ หลวงพ่อก็ไป ย่างไปเทศน์พุ่นติ
ย่างกันแต่ว่าผมไม่ได้เทศออกไปเนี่ยไปน้ำสัตว์มากันสามองค์
ครับผม
ผมเป็นเณรใหม่แล้วผมถึงไอ้หนังสือพันเป็นวันนี้แล้วก็มูคนจะบวชก่อนนะ
ครับ อ๋อ
บานนี้จะไม่โชคดีพระคู่มันนั่น
ครับ
สมัยตะกี้เงินบ่หลายมันก็ปัจจัยเนาะ
ครับ
ได้กะร้อนสามกัน แค่เทียบมือนั้น บานนี้มันยังนี่กะร้อนน่ะ จะตู้ปัจจัยกันหน่อยดอกบักพร้าว
ครับ
<laughs> บักสมโอนะ
แบกมาติบัดนี้ แบกขึ้นมาติบัดนี้
สังกะรีไปน้ำสามคนผมแต่ว่ามีสังกะรีเป็นบ่ล่ะ
ติ <laughs>
เขากินน้ำทางแล้วบัดนี้
อืม
บานยาบักพร้าวไว้เดี๋ยวพ่อกู้ไปได้จะกินอันที่เน่นสันว่าไม่ได้กินแล้วมีมีดสันว่า
ครับ อืม
เมื่อบัดเสือยังได้กิน ย่างบ่ไก่ได้หลายสักที
อืม
บัดทุกมือนี่ขี้โค้งพ่อคู่บัดนี้
มันมีเขื่อนไปหลวงพ่อ
เขียนนั่นน่ะย่างผมย่าง้พศ2500เจ็ดเขาได้แปดเพราะผมย้ายบ้านออกจากพวกกูมาเขาได้แปดผม
ครับ โอ ครับ ครับ
เจ้าเขาเจ้าปั่นก้อนนั่น
อืม
ครับผมที่นั่นแหละ ผมเกิดที่ครับนี้เนาะ
ครับ
เกิดที่กับบ้านผมกรุงเลยแต่ว่าพ่อแม่พ่อใหญ่พระสารคาม
ครับ
ปูอยู่น้ำปูนี่น้ำพ่อคู่นี่บอก
สารคาม
ครับ ที่เจ้าองค์ปีนี่คือหลายกว่าองค์โอ้พูดหาว่าตัว
อืม
มีแปดมีหกเลยนะเจ้าพ่อขาดดีแล้วดีแล้วถ้าผมนั่งนี่สอง นี่สองเขาเลย
โน่ บรรยากาศวัด
กำลังเดี๋ยวเรา
วัดบ้านเพิ่น ครับผม อยู่กันง่ายๆ หลวงพ่อ บรรยากาศอีคุณแม่เพิ่นมาเพล เพลอยู่ใต้ฮ่มไม้เลย
มื้อใดล่ะงาน
ฉลองหลังนี่แหละ วันที่ 4 ที่ 5 กุมภา กินข้าวสวย วัดหาดโนนยาว โอ้ ได้ของหลายตัวปู่นี่ สิบ่ได้อวยเร็วๆ นี่บ่เฮา เตรียมรถไว้ได้นี่
สิ้นแหม
ครับ
มีสิ้น มีเสื้อ มีผ้า โอ้ ได้
ว่างหันบ่ ว่างหันบ่
ครับ ครับ เวลาแล้ว มันทำมาเกิด
ครับ
เดี๋ยว แม่นแม่น เดี๋ยว
ปักแขนเพลอยู่วัดหาดโนนยาว วัดบ้านหาดโนนยาว นี่วัดเด้นี่ ที่วัดเด้นี่ ย่างลงนี่ นี่วัดกับเขื่อนติดกันเอ็ดเปียดเลยเด้นี่ นี่ยามหน้าฝนมาเบิ่งห้องน้ำ นี่เพิ่นสร้างห้องน้ำไว้ น้ำท่วมมาบัดนี้น้ำมันตีข้าง ตีข้างอันห้องน้ำมันก็แตก ปูนแตก พังทลายเบิด นี่ห้องน้ำเพิ่น ห้องน้ำวัด นี่ฮั้ววัด อันนี้ฮั้ววัด ยาวขึ้นไปพุ้น อันนี้ก็น้ำเขื่อน นี่หน้าเขื่อนนั่น นี่แหละทั้งหน้านี่แหละนี่ พระพุทธรูป เขาขาดนั่นอยู่หั่น อากันหม่องเขาเจ้าผลิตไฟฟ้าอยู่หั่น เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ผลิตไฟฟ้าอยู่นี่เลยนี่ ข้างหน้านี่แหละเนี่ย นี่พระพุทธรูปอยู่เทิงภูเขาลูกนี่แหละเนี่ย พระพุทธรูป นี่ประตู เพิ่นสร้างกำแพง สร้างฮั้ว เทปูนโอบตีนเสา เพื่อบ่ให้มันพังทลายลงเร็ว แต่น้ำตีมันก็ลงเร็วอย่างอยู่ดีนะ เพิ่นเฮ็ดเป็นปักเขตซื่อๆ นี่ที่วัด อันนี้ย่างมาสามสี่ก้าวลงน้ำ คลื่นปานทะเลเลยนี่ คลื่น เสียงน้ำ นี่เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนปานทะเล ช่วงมันล่ม น้ำเขื่อนพุ่นน่ะ คลื่นกระทบฝั่ง นี่หม่องหาดหนองยาว นี่อยู่นี่ล่ะ หม่องเขาเจ้าท่องเที่ยว พู้น มีร้านค้าร้านหยังอยู่ทางพู้น นี่ไปสวนทางนี้ล่ะ โอ้ กว้างสุดลูกหูลูกตา น้ำเขื่อน กว้างใหญ่ไพศาล เฮ้ย สูกวนกันหยังนี่เหรอ วิวดี วิวดี บรรยากาศดี มาเยี่ยมมาเยียน มื้อนี้กลับตะเว็น ของมันเต็มรถ กลับตะเว็นมื้อนี้ ไปไกลบ่ได้ เพราะนี้ของสิปลิว แหลมยังออก อย่าบอกจากคุณแม่แล้วแหลมเลย
มึงจะมาได้ดิ
ครับ
มึงเอาอะ
ของยังอยากกับสภาพต้นละที่
<laughs> เริ่มเติมฮอดน้ำมันให้บักโนด ป้วนก็ครับอย่างเดียวแล้ว
รับอย่างเดียว เห็นอยู่ตกลงแล้วว่ะ ก็ตีได้ว่าในหัวอัน อันน้อย
อันน้อยอันที่หกเนี่ยอันน้อย
อืม ตีน้ำแข็ง
อ๋ออันนี้เคยเดี๋ยวนึงเคยเอาตั้งได้ไปล้างไว้
ทางน้ำแข็ง หลายเติบหลายเติบมื้อนี้หลายก็คู่มื้อพุ่นล่ะมื้อนี้
อันบ่ได้เยี่ยมใส่ไฟฟ้าซื่อๆมื้อนี้
มันอันนั้นได้อันนั้นหลายบ่ได้ใส่เสื้อบ่
ได้เสียได้อันนี้แต่ว่ามันหังมีหมอมีกระติกน้ำ
อืม
ตามหังบ่ได้ โตโตว่ามันสามอัน
ที่น้ำหาอัน
อืม
เอาถุงมาเก็บใส่สมุดอันนี้เนี่ยถุง
อันนั้นกับที่ตัวนี้น้ำเจ้า
ตัวสแตนเลส ถุงแม่โตเก็บสมุดใส่ ถุงหันนี่บ่ ไปเก็บสมุด โอ้โห แต่ว่าเสียบ้านนั่นน่ะคันว่าได้เก่าก็บ่ต้องให้เขาเจ้าเอาใส่นี่นี่บ้านอันนี้
บ้านนั้น
เสียกับหมอน
นี่อันนี้นะ
บ้านนั้นบ้านโคกปะกุง
บ้านหลวงพ่อวีนั่น
โคกปะกุง
เพิ่นนั่นที่ได้ถุงขาดๆนะคะ
โคกปะกุงเพิ่นว่าน่ะแม่นบ่
ถุงเดียวนี่แหละพระอาจารย์ หลวงพ่อวิทย์นั่น
เออ
ได้หลังถุงหนึงถุงหมอน
สองถุงละตอนนั้นถุงน่ะ
เออ
ถุงหนึงถุงเสียเสียกับหมอนน้ำกันมัน
อืม
มันถุงแตก
เออ
บ้านมันได้เป็นเป่า
มันเล่นแม่งเขาได้
จ้า
อันมาเปิดออกกับกันเขาว่ามันไม่โดนนะ
เออ
มันไม่โดนมันก็เลยนี่
ปัว คือบ่เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
คือบ่เติมน้ำมันให้บักโนดแน่ซั่นดอก
วางไหนเอาเอาเงินในบ้านรอดตรงนี้ น่าร้อนจะเจอเรา
เออ
มันทั้งมาก ว่ามันเต็มเยี่ยมผมก็บ่เบิ่งเนาะ
เด้
รุ่นไปมันเดี๋ยวรถมาให้ด้วย มาตรวจไปรถ มันเป็นเงินเด็ก
เออเอาหน่อยมันปัจจัยมันจะเป็นบวก
ที่หมอนก็เตรียมใหม่ๆนั่นแหละใหม่
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ว่ามันอันถุงดำคือเอาใหม่ ใหม่เอี่ยมนะ
เพิ่นเอาใส่ถุงดำให้ซื้อ
เขาผ่านการปีนี้ไม่จำเป็นเด้อ
จะว่า
บ่
กล้ามาดอก มันนุ่งก็สิว่านี่เดี๋ยวเราสิอดบ่
ได้หลาย
ได้หมด
ได้หลายหลายมื้อนี้
เมื่อพุ่นไปทางกูดู
เอาสาธุ ได้หลายวันนี้ มาแต่เว้น ของเต็มรถ